ครับ เจ็บบ่คุอย่างเด้อครับ
พ่อใหญ่คือบ่ทันมามื้อนี้
อันนี้เขาก็เมื่อหัน สวัสดีครับ อะตอมอะตอมอะตอมเอ้ย
พอสิเอาหยังเนาะบาดเนาะ
มักเตียงบ่เห็นบ่ใส่รถอยู่เรือนคือกัน
มักเตียง
ไปอมแต่ขาเตียง ไปอมแต่อันขอบเตียง
คุหน่อยเอาคุแม่หน่อยมันยื้อคุได้เด้อ
บ่ถึงดอก
บ่แม่นทางไปพุ่น มาพี่มาพี่มาหาอาตอมพี่เล่นลูกหลานมาหาอาตอมมาเร็ว มาเร็วมาหา อ้ายอาตอมพี่เอิ้นอ้ายลูก มาหาอ้ายอาตอมเร็วๆลูกหลานเร็วๆ หาที่อาตอมมาหานั่นไปหานั่น ไปหามังกรเร็ว เอามาพี่มานั่นน่ะมา
ค่อยน้อย นอนตื่นหรอบ่มื้อนี้
นั่นหัวบ่
น่ะสวัสดีครับเนี่ย
ดื้อบ่
สวัสดีครับเร็ว
มานี่
สวัสดีครับ ลูกใครวะนี่วะฮะ
นี่กิ่งเงี้ยงหวาน
ลูกใครเอ่ยลูกคุณครูบ่นี่ ลูกคุณครูเพิ่นก็สมบูรณ์ซะแล้วเพิ่นเป็นคุณครู
เจ้าละ
เลย แม่นบ่ ลูกคุณครูเพิ่นก็สมบูรณ์เด้อเนาะลูกเนาะ โอ้ยพ่อกับคุณครูแม่กับคุณครู เพิ่นก็เลยสมบูรณ์ซะแล้ว อันที่นี่ ลูกประชาชนดิ
มันสิจับไม้หนีบแล้วเด้
บ่เด้อบ่เด้อบ่เด้อนั่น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  มันปีนว่ามันน้องน้องน้องล้มนี่ลูกน้องโอ้โอ้ไง
เนี่ยมันบ้างเลยเด้
อืม
แต่มันยืน
มันสูงกว่าเตียงเลยตัวนี้ โอ้หัวฟาดไม้
เขา เอาแม่เอาออกมาแม่เอาออกมาแม่ เอาออกมา
ไปเก่งแท้ๆล่ะ
ไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะ อ่ะ
ถึงเตียงแล้วว่าซั่น
เอออาตอมมาขึ้นเตียงดิว่าซั่น
ภาษาที่เราเว้ากันภาษา
ภาษาเกี่ยว ฮะ เบิ่งหนังน้องนะ เบิ่งน้องสิหงายเด้อนะ อืม
แน่แฮนเกิบแล้วนั่น
เกือบแล้วให้ออกเกือบออกเอาเกือบออก
โอ้ลาได้ใส่เกิบ
เบิ่งมันสิ ล้มใส่เตียงเนาะล้มใส่เตียง
อยากจะมาสิว่างที่
เอามันว่าง
ถ้ารับยาดามันอันมีบ่องอยู่อยู่บ่
มี
เอ้ยไม่ได้จับหัวเขาอ่ะ
<laughs> เอายกขึ้นนะลูกขึ้นอีก โอ้
คักแท้เว้ย มันคือคักแท้
เออว่าเก่งแท้วะ ลูกคนคู่นี่คือเก่งแท้วะ โอ้ เวลาย่านบ่ละย่าอะตอมบ่ลูก หัวส่วนกันอ้าว อ้าวโอ้ เอาเพิ่นอันนี้น่ะ อืมอันน่ะ อาจารย์ติจ้าเพิ่น เอาว่างว่างมันว่างมันว่างมัน อะตอมตอมเอ้ย อะตอมเอ้ย ว้าย
ไม่ใช่กังเรามาเกี่ยวหญ้าให้หัว จักโตหัว
เออ เอองัว
กล้วยจักโตกล้วย
ฮะ บ่มีควายมีแต่งัว
อืม จำ
อืม ลูกบ่ได้ยะนี่
เอา
จักเป็นช่วงไหนพลิกก็พลิกบ่ได้หนักหลาย
เอาอีก
แต่ว่าก็
มันสิลบใส่หัวมันสิลบใส่หัวบาดนี้
ตายคืนนะ ซ้ำว่าตายคืนตัว
โอ้ คือจากวัน
มันใกล้สิมันแบบว่ามันคือสิตาย หูมันก็บ่กระดิกมันก็บ่เคี้ยวเอี้ยงแล้วก็มันก็บ่หยังอยู่ซื่อ
โอ้
ยาก็บ่กินเที่ยง
ๆหญ้าก็บ่กินเฟียงก็บ่กินเอาไปเอายากำมาให้มันบัด
โอ้
กินได้บัดกินยานี่กินยาเทละท่อ
ยากำมาแต่ไส
หญ้าน่ะว่าเทละท่อบ่พอเฟียงอีกเออน้ำอีก
ยานี่ เออ
กินได้เบิดแต่ว่าข้อยลุกบ่ได้จ่อย
อืม
จังฮู้จักว่าผิดกรรม
โอ้
ตายเลยมันก็ตายแล้วเนาะ
เพิ่นกินหยังล่ะเพิ่นจังผิดน่ะ
ว่าก็สิแม่นบักถั่วอยู่ในเรือนเถียงนั่นตั่ว
โอ้
บักถั่วน่ะ